แบรมาป้ายยาไปไ้ายใสกับกล้องวงจรปิดไร้สายของแบร์เลโกตัวกล้องดีไซน์สวยงามมีขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายและสะดวกกล้องตัวนี้มีความละเอียดถึง2ล้านพิกเซลภาพชาัดจ,จัดเต็มมากค่ะและยังมีที่เปิดปิดสําหรับชาร์จแบตและใส่เมมมีการ์ดตัวกล้องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียม5000ม ah. ิลลิแอมในกล่องเขาจะมีใบคู่มือมาให้และมีที่ชาร์จแบตสามารถติดตั้งในบ้านหรือติดตั้งตามผนังบ้านก็ได้เลยค่ะจะบอกว่ากล้องตัวนี้ติดตั้งได้ทุกที่เลย แถมกันน้ำกันฝนได้อีกด้วยดีไซน์สวยงามและวัสดุหนาแน่นกล้องเลโก้ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานผ่านแอปเลโก้ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยค่ะจากนั้นเราก็ลงทะเบียนและใช้งานได้เลยกล้องตัวนี้สามารถผู้ตอบโต้ได้2ช่องทางและสามารถเปิดเสียงไซเรนแจ้งเตือนผ่านมือถือทันทีเมื่อมีคนบุกรุก เพราะมันคือวิดีโอย้อนหลังได้ลิเคอโลไร้สายตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ไปมุมต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือห้องครัวสามารถได้ได้ตามสะดวกเลยค่ะภาพมุมกว้าง135องศาคมชัดทุกมุม <c oughs> เห็นภาพได้ไกล <c oughs> ที่สําคัญภาพชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเซนเซอร์อินฟราเรดมองเห็นภาพตอนกลางคืนชัดเจนโหมดบันทึกการเคลื่อนไหวใช้งานได้1-2สัปดาห์กล้องของเลโก้ทนแดดทนฝนจะตั้งนอกบ้านในบ้านก็สะดวกมากๆค่ะแถมไม่มีสญญายไฟมาให้กวนใจใครส่น สามารถสั่งซื้อได้ตามพิกัดด้านล่างนี้เลยค่ะ